ก็ไม่อยากกินอ่ะ
วนอยู่อย่างนั้นแหละ
โป่งแยง
ถามพี่มิกดิเธอไปเมื่อไหร่แกงกิน
โอ้สวยเว้ยไล่
วันเสาร์ก็ไปกินค่ะ
ม่อนภูขา
ม่อนภูเขา มีตลอด
ขึ้นวัดซะงั้น
ปั๊ม ไปเอาหินหนุน
แวะเที่ยววัด วัดอะไรนะโป่งแยงเหรอ
ไม่มีเงินไม่มีที่ใส่ทำบุญ
วัดโป่งแยงเฉลิมพระเกียรตินะครับ บรรยากาศดีมากอยู่ตรงทางขึ้นม่อนแจ่ม สร้างพระเหมือน คล้ายๆที่ อะไรนะดอยคำ บรรยากาศ หลวงพ่อที่สร้างนี่เหมือนที่ดอยคำนะ
อืม แต่ว่าเขามี
มีวิหารข้างบนด้วยนะขึ้นยังไงอ่ะ
เนตรแสงไอ้มันมีทางขึ้นไปตรงนั้นลุง
ขึ้นบันไดเหรอ
ไม่ใช่บันไดมันรถขึ้นไปได้
มันขึ้นได้ด้วย
ก็ดูทางดิ ทางเรียบชันขึ้นไปเลย
อ๋อ
ไปไหม
ไม่เอาเดี๋ยวขึ้นบนดอยดีกว่า
เอาไปแขวนโชว์ไว้
ไม่รู้เขาเก็บไว้ไหนไม่รู้
สวย
พี่เน้นเขาให้ไง
สวยนะ
เอาไปเก็บไว้ไหนไม่รู้
โอ้โหรถเพียบเลยอ่ะ
อ้วนๆเตี้ย
ตาแดงด้วย
ๆแล้วมันโหนไปถึงไหนอะ
โหนไปอีกที่แล้วก็พักแล้วก็ไปอีกที่ ลงทุน
ทนเหนื่อยได้หรือเปล่า
ชิ
ตรงนี้ลงแรง
ว
ไม่ต้องลงสมอง
ไอ้คำพูดมันชิวอะแต่มันไม่ได้ไปทุกวัน
ๆดีแล้ว
ตอนจังหวะว่างอะ
ว่างๆจบเลยอ่ะ
ใช่ต้องหาอะไรทำ
อยู่กันบน ยอดม่อนแจ่ม บนยอดม่อนแจ่มนะครับ อยู่ที่ลานจอดรถแล้วนะครับ
เจ็บเจ็บ
หาข้าวกินก่อน
มันเจ็บจำจุงรถขาวเลยนะ
รถข้าวเลยเหรอ
รถขาวจะเหรอ
รถข้าวจั๊วเลย
พุ่งเข้าไป
เอาร้านไหนเตี๋ยวเรือมาบนม่อนแจ่มกินเตี๋ยวเรือมึงจะบ้าเลย
มีอาหารตามสั่ง
อยากจะบ้า เดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันดิ นี่ไงไก่ทอดไอ้แม็กชอบ
<laughs>
ไม่ดูวิวมีระเบียงกันดิ กินอะไร กินอะไร
กินไง
กินอะไรอ่ะเนี่ยวิวดีนะ
นี่ไง
วิวดีนะร้านเนี้ยร้านนี้แหละ
เออ ร้านนี้แหละ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หิวแล้วร้านไหนก็เอา
เอาวิวดี โอ้วิวดีวิวดี ร้านกาแฟน่ารักอะ
ข้าวดอยไม่ได้เป็นเม็ดแบบนี้
ขาวดำ
พอพี่บอกข้าวดอยมึงก็บอกไม่ใช่ข้าวดอยแล้วพี่บอกข้าวบ้านมึงก็บอกข้าวดอย
ไม่ใช่
ข้าวดอย
คือมึงจะเอาชนะไง
ข้าวดอย
เหี้ย
เหี้ยหมดแล้ว เติมมาใหม่มาแล้ว
โดนไทยทำอีกแล้ว
อิ่มใบอย่าง
ได้แล้ว
แซ่บหมู ตำถาดม่อนแจ่ม คะน้าหมูดอย
ป้าแมวขอซ่อมหน่อย
หมูนี่เลี้ยงบนดอยม่อนแจ่มนะ ไก่ก็กิน ไก่นี่ก็เลี้ยงบนดอยม่อนแจ่ม
อ่ะไอ้แม็กมองแล้วไก่
โอ้
เอาเถอะเอาเถอะ
ป้าแมวซ่อมให้หน่อย
หนังอร่อยนะ
ก็ให้แล้วนี่ไง
โอ้โห
ไอ้นี่ ไม่เห็น
เนี่ยครับน่ากินไหมครับ อยากกินเยอะอ้วน
ชิมก่อน โอ้ยเฮียยังไม่ได้ตักเลย
ตกใจ
ตั้งกล้องแดกไหม ครับ เดี๋ยวขึ้นมันแจ่มกันครับ มันปวดเข่านะ
กูยังไม่แก่
นั่งวินเปล่า
ก็ยังว่า เป็นเนียงๆนะ กูบังง่อง นี่มัน นี่ลุงเสื้อ
เดี๋ยวแวะปิ้งข้าวปลุกงาก่อน
ม่อนแจ่ม
เอาป่ะ
ซื้อเลยแล้วไม่ลงมาเหรอ
ซื้อเลย
อะไรอะ
ม่อนแจ่ม
นี่ไงครับปลูกงา
ข้าวเหนียวปิ้ง นี่ไง
เอ้ย
ข้าวอะไร
เอาปุ๊
เอาป่ะ
เอาดิ
จะเอาเลย
เอา คนละอันอ่ะ
ไอ้นี่คือ
อันนี้อร่อยสุดแล้ว
ข้าวมันปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งไส้อะไรคะ
เอาไม่เอาละเอากี่อัน
ไม่เอาอันนี้เปล่า
ไม่เอาอันนั้นอยากกิน
ขึ้นไม่ไหว
เอาสาม
อันนี้
โอ
เอาข้าวปลุกงาสามอัน
้มันนั่งวินเลยอะ มันโกงอะ
โอ้ โอ้
พี่โชคแตกแล้วเรียบร้อย
ร้อย โอ้ยกูสงสารรถ
เดี๋ยวก็ผัดไปขิง
กินสดเลย
เดี๋ยวจะไปดำขิงดองให้ลุงนี้
เนี่ยครับงาปิ้ง
งาปิ้ง
ขิง
ไม่ทันนะเด็กกว่าจะไปหั่น
ของอร่อย
สาว
ทำขิงดองให้
มันแจ่มต้องกิน
นู่น
หมายว่าจะต้องกินอะไร
ข้าวปุ๊กงา
มา
กูก็ต้องกินทุกดอยอ่ะ
ให้เย็นๆเอาหนม
ไม่แต่ละที่ไม่เหมือนกันอันนี้เขาทำเอง
แล้วแต่สูตร ต้องกินหลงนั่งวินขึ้นไป
ดินรถแรง
ใส่อะไร
แล้วก็ใส่ตามสูตรเขาแล้วเนี่ย
ตามสูตร
โอ้ ไม่รู้อ่ะ
ข้าวปลุก
น้ำมันงา
นุกงา
อันนี้เป็นงานน้ำอ้อย
อ๋องาน้ำอ้อย อันนี้เป็นงาน้ำอ้อย ไปกันเลย เดินต่อเลย
ถ้าบนขี่รถไป
คราวหน้าขี่มอเตอร์ไซค์มานะขับขึ้นข้างบนได้
อยากได้ อยากได้สอนใหญ่อะ
อะโวคาโด
เอาอะไร
ไม่กิน
เอา
บัคคาเนีย พัน
ให้ชิมนะเนี่ย
มันมีบัวหิมะด้วยอ่ะ
สตรอเบอรี่
เดี๋ยวลงมาซื้อบัวหิมะ
อืมมันไม่ถือหรอกเนื้อ
นี่อันนี้เดี๋ยวลงมาเขาซื้อ เดี๋ยวลงมาเขาซื้อแมคคาเดเมีย คะน้า สลัดคอส นี่ผักสดนะ
อืม
อันนี้ใช่ที่เขาปลูกกลางมุงไหม
อืม
ตายพอดี ยิ่งเล่นไม่เป็นอยู่
เขาเรียกอะไรฟอร์มูล่ามง เนี่ย
มันเบรกไง
นี่ไง ฟอร์มูล่ามงครับ
หรือว่าเล่น
นี่ไงที่เขาขับลงมานี่
เบรกไง
โอ้ดูชวนต่อคิวเล่นเนี่ยเพียบเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ดิฟ
เดี๋ยวจัดไม่เล่นดีกว่า
ไปเดินแบงนู้น โอ้ยเดี๋ยวไปดูทางนู้นนี่ว่าเดี๋ยวฝนมา
แล้วไอ้ตรงสลิงอะ
ฝนมาหึ่มๆเลย
อยากลองไหมสลิงอะ เอาแล้วลุงไหมกะ
ว่าไปข้างในก่อนไอ้แม็กน่าจะไปข้างในแล้วมั้ง
ให้กินลงนะ ว้าว
เดินเข้ามา
เข้าเขตบ้านพัก เขตพนักงาน
ระบบ
ในป่า
เกษตรแบบโครงการหลวง อ๋อเนี่ยถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มาเองเรามาจอดข้างบนนี้ได้เลย
อ๋อ เอาฟอร์ซ่าลงมา
เออ
เว็บปีศาจ
คราวหน้าเว็บปีศาจ
หัวเทกว่า ขี่อ่ะอ๋อต้อง เฮ้ยดูดิ
เออเดี๋ยวพาไปดูมีจุดชมวิวอยู่ เฮ้ย
นี่อินโด
นี่ ทัวริง
แม่ซื้ออินโดให้เจ้า พออยากได้ทรงแว่น
ก็อยากได้ทรงแว่น
ทรงแว่นแรงๆขึ้นเขา เอาทรงแว่นขึ้นเขา เดินสะพานเนาะ
อืม
เราซื้อ
โอ้ตรงนี้มีสะพานเหล็ก
ไปกัน ไปไหม
ดูตรงนี้กัน
โอ้
20 บาท
ลุง สวรรค์
ดูปาล์มดูข้างล่าง
ชิงช้า ชิงช้าสะพานมือ
นี่ดู
ไปสะพานมือกันไหม
ไปดิ
นู่น นู่นลุง สะพานมือ
ชิมเป็น10 ขวดอะ
เขาให้ชิมแบบเปิดชิมเปิดชิมเปิดชิม สรุปไม่ซื้อสักอันซื้ออ๋อเหรอ
ครับ พาไปชม
เดี๋ยวก็เขียวยังของ ไหนอุ้ยลุงแพะ
นี่ไงปลามันจะเล่นไม่ใช่เหรอ
ลุงแพะอยากไปดูแพะนู่นน่ะ
ไหน อ๋อฟาร์มแพะ
เดี๋ยวค่อยไปไหม
คนละที่กันต้องซื้อบัตรเข้าตรงนู้นอีก
อ๋อ อะไรวะ
นี่ไปนั่งนึง นี่ถ่ายให้
นั่ง ไง
นั่นแหละนั่งนั่นแหละนั่งขับอ่ะ
สวย
อย่างเท่อะ
หนึ่ง
หมูอย่างว่าต้องถ่ายให้เห็นข้างหลังเลยดิถ่ายข้างบนลงมา
ต้องถ่ายสะพาน
ต้องถ่ายต้องถ่ายอย่างนี้ไงต้องมีฝั่ง
เออ ถ่ายทางนี้ให้มันเห็นม่อนแจ่มอ่ะ
สะพานมือใหญ่
คาเฟ่นี้เขาก็ทำใหม่สวยเนาะ
สะพานมือใหญ่
มีฟาร์มแกะด้วย
ฮะ
ฝาก
ผมแกะเป็นคาเฟ่นู้นมั้ง
ไม่
이거 저쪽으로 가보재.
จะหักไหมเนี่ยเดินไป
ดอกเบี้ย
ได้เปรียบอยู่นะ กล้าเดินป่ะปาม
ฮะ
เดินไปสุดตรงมือ
ได้
โอ้
ไปเรื่องมือ ไปแค่นั้น
วิว มีฟาร์มแกะด้วย
มันเสียวอยู่ ไล่สตรอเบอรี่แต่อยากไปดูนะ
ลงไปแล้วอีกคาเฟ่หนึ่ง
โอ้
สะพานมือ ฟาร์มแกะ
เฮ้ย
อ้าวฟาร์มไทยยัง
เธอมาอยู่ตรงนี้ เธอมาอยู่ตรงนี้ ดูดิ เออแบบเนี้ยต้องถ่ายมุมใกล้แบบเนี้ยดี เนี่ย
โอ้โห
อุ้ย
ถ่ายอะไร
โอ้ยแบตเหลือแค่นี้อะ
อ๋อเขาไม่ชาร์จมาเหรอ นี่ปาทำท่าตะกี้ เฮ้ยได้อยู่มากล้องมา
มันต้องยืนอยู่ข้างบนเลย
ตรงนี้แหละข้างบนมันไกลไปเอาตรง นี่ตรงนี้ก็สวย
ไม่ต้องเสียเลย
ไล่ ลมหนาว
ให้ลุง
ประเทศ
เฮ้ยถ่าย
50 บาทนุน
เด็ก20เอง
<laughs> มึงเป็นเด็กเปล่า
เด็ก เด็กเดียว
มาเราไม่เข้าหรอก
เข้าไหม
ไม่เข้าหรอกตะกี้200แล้ว เดินลงแล้วนะครับ ยอดดอยม่อนแจ่ม เหนื่อย อ่ะถือมันนี่
ไม่เต็มไม้เต็มมือไปหมดละ
ซื้ออะไรอ่ะ
ฝากคนแก่
ลุงแม็กซื้อไวน์
เหรอ
เออเขาบอกเขาซื้อไวน์ฝากร้านไว้
ใครแม็กซื้อร้าน
ร้านนู้นข้างล่าง
เอานี้เปล่า แมคคาเดเมียเปล่า
อะคาเดเมียจะเป็นตัวนี้ มีให้ชิม
อันนี้เรียกอะไร
อันนี้พิตาชิโอค่ะ
พิตาชิโอนี่เท่าไหร่ครับ
เราชิมได้นะคะเดี๋ยวน้องเอาให้ชิม มีอบกรอบอบแห้ง
ชิมได้ค่ะชิมได้ทุกตัวนะ ชิมไหมคะ
คืออะไร
ถั่ว นี่อัลมอนด์
อันนี้5แพ็ค400ค่ะ
อาบางสตรอเบอรี่
4แพ็ค300
นี่อะไร
อันนี้ลำไย
เราเจอ
กินแบบนี้ก็ได้
ไว้สดสด นี่อะไร
ชิมได้นะ
อันนี้
พอแล้วครับ
อบกรอบ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่มันอบกรอบ
นี่ถุงเท่าไหร่
อบเนยค่ะ
ชิมไว้ได้นะคะ
ถุงเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
250
อันนี้อ่ะ
ลองชิมก่อนได้ค่ะ
ถ้าเป็นถุงเล็กถุงละ100ถุงใหญ่2จะฟรีถุงเล็ก1ถุงค่ะ
คือ
แล้วแม่มันไปยก
มันจืดๆอ่ะ
อร่อยอ่ะเนี่ย
เหรอ
พิตาชิโออบเนี่ยถุงใหญ่2จะฟรีถุงเล็กนะคะอะไรก็ได้พิตาก็ได้อัลมอนด์ก็ได้
อันนี้เล็กไหม
ถุงเล็กข้างบน
อันนี้เล็กอันนี้เล็กนะเนี่ย
จ้า
อันนี้เหรออันนี้กี่ถุงร้อยนะ
ถุงละ100ค่ะ
อ๋อกี่ถุงร้อย
ข้าวดำ
อันนี้อบกรอบ
สตรอเบอรี่
ซื้อรสข้าวเหนียวดำ ต่อยังขอถ่าย
<laughs> หนูอ้วนโอ้อ้วน
ปากแตกอ่ะ
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย เออ ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยลูก
หนูเอาให้ตรงนี้
อันนี้เป็นพันแบบพันละสองลูก อันนี้เป็นแบบพันเม็ดนิ่ม
อันนี้อะไรอ่ะ
มันกินได้ทั้งเม็ด
อันนี้
ทับทิม โอ้ลูกใหญ่จัง
อร่อย
อันนี้เม็ดนิ่มค่ะ
เดี๋ยวนะ
เนื้อสวยเหมือนที่โชว์เลยค่ะ
โอ้ยเนื้อสวย
เราจะแน่ใจเลย
อ๋อเฉาะให้
เดี๋ยวจะกว่าจะไปถึงบ้านอ่ะดีไกล
จะกินอะไรก็เฉาะให้ค่ะ เนื้อเหมือนที่โชว์เลย
รสชาติเป็นไง
นิ่มไหม
อืม
เออ
อร่อย
นั้นแล้วจะ
รสชาติเป็นไง
แต่พันนี้เม็ดนิ่มนะ
อืมรสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยมาก
หวานเจี๊ยบเลยค่ะพีชค่ะ
ตามลูกไหน ลูกไหนอร่อย
อร่อยทุก
อะไร
อร่อยทุกลูก
เลยค่ะที่ดูเขียวขาวๆแต่เนื้อก็แดง
เอาเลือก
รอดใต้ช้างนี่ขอรางวัลที่หนึ่งได้แล้ว
ซื้อยัง
ไม่ซื้อ
ให้ป้าถูก
บอกให้ได้รางวัลที่หนึ่ง
ให้ป้าให้ลุงถูกให้ยาย
ถูกขอให้ได้125
นี่ยอดเลยเนี่ย
125ลุงอ่ะ
วันที่แล้วเรากินข้าวร้านไหนวะลืมนะ
เออนั่นสิ
บนยอด
ไปนู่นอีก
ไปอีกมั้ง
เออ แต่แถวนี้ก็โอเคนะม่อนซาน
นู่นร้านนู้น นั่นแหละ ที่จำได้เพราะพี่เลือกจุดที่สูงที่สุด
มาแล้วมันก็จะได้มาอีกเปล่า
อุ้ยคาเฟ่นี้น่ารักจัง
อังตะวัน
อิงตะวันสวยว่ะ
อิงตะวันนี่ไม่ใช่เหรอที่เรา
โน้นนู่นตรงนู้นที่มีระเบียงนะ
อ๋อเออ
ร้านนั้นตรงนั้นน่าจะโดที่สุด บนม่อนแจ่มแล้วมั้งที่เรากินข้าวคราวที่แล้ว
สูงที่สุดเลย
เออมันโดสุดแล้วไง
โดสุด มันโดสุด
มันเยอะว่ะ
คนเยอะ
ฝนลงมาด้วยวะ
นี่นะคะที่เจ้า
อันนี้กลับรถมันมีรูจอดอยู่ เหี้ยจะแมว เอา สนุกสนาน มาสุดโลก รีสอร์ทโคตรเยอะ